ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก code ใน map All Star Tower Defense เนาะก็ map นี้นะก็เพิ่งอัปเดตไปนะ เป็นรูปปกรูปอวิโตนะแล้วก็เหมือนจะมีตัวใหม่มีอีกตัวนึงนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยนะครับมา code มาใหม่มา1 code นะครับ แล้วก็ code เก่ายังใช้ได้อีกประมาณ3 code เนาะเดี๋ยวลองใช้ code เก่าก่อนดีกว่า อันนี้ใช้ได้นะครับได้500 gem นะครับแล้วก็ได้ EP เนาะ EP 6 ดาวเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้มันจะไม่ได้แล้วนะครับ code หนึ่งดีกว่า อันนี้ได้นะครับ 1250 gem เนาะ เดี๋ยวผมลองใส่ code เมื่อกี้อีกรอบสิเผื่อแบบว่า ใส่ผิดเนาะ โอเคน่าใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ code ใหม่อีก code หนึ่งเนาะที่มาในอัปเดตนี้นะครับ code 450 gem เนาะ นี่นะครับผม รวมๆแล้วเราจะได้ประมาณ 2,310 gem นะครับแล้วก็ EP 6 ดาว 1 ตัวนะครับแล้วก็ แค่นี้แหละ <laughs> ตามจริงถ้าใส่คนนั้นได้มันจะได้บอทไอหมายเลข12เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ น่าจะหมดอายุไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะใส่ code ได้ประมาณ3 code นะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใคร จะใส่หรือจะใส่ตามเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเลยครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ <laughs>